สวัสดีค่ะ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว นุ่นมีโอกาสได้ทำวิดีโอสำหรับขายที่คอนโดดอยปิงค่ะ และนั่นก็เป็นวิดีโอแรก ๆ ของนุ่นด้วย และวันนี้ค่ะ นุ่นกลับมาที่คอนโดดอยปิงอีกครั้ง รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าหายากมากๆเลยที่จะมีห้องชุดสำหรับขายที่คอนโดดอยปิง คอนโดดอยปิงเป็นที่นิยมสำหรับชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่บนถนนเจริญประเทศ ใกล้กับไนท์บาซ่า ใกล้กับโรงแรม 5 ดาวอย่างโรงแรมอนันทารา ใกล้กับแม่น้ำปิง การเดินทางไปยังที่ต่างๆ ก็สะดวกรวดเร็วมากค่ะ ซึ่งตอนนี้นุ่นก็นั่งอยู่ข้างในห้องชุดที่มีขนาด 64 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาชมห้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จุดที่นุ่นยืนอยู่นะคะ อันนี้เป็นโซนพักผ่อนค่ะ มาพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่น่านั่งมากเลย เป็นรูปทรงตัว L ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ค่อนข้างกว้างทีเดียว มาพร้อมกับเตาฝังแบบไฟฟ้า แล้วก็ตู้เก็บของมากมาย และก็ยังมีโซนเล็กๆไว้สำหรับนั่งเวลามีเพื่อนเราต้องการจะเสิร์ฟอาหาร ก็น่ารักทีเดียวค่ะ คอนโดดอยปิงนะคะ นอกจากจะอยู่ใกล้กับไนท์บาซ่าแล้ว การเดินทางไปยังนิมมานหรือว่าพื้นที่อื่นๆ ก็สะดวกสบายมากๆ เพราะว่ามีรถ2แถวอย่างรถแดง หรือว่ารถตุ๊กๆไว้บริการค่ะ ตอนนี้นุ่นยืนอยู่ในโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับตู้ built-in เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และห้องน้ำนะคะก็ค่อนข้างกว้างทีเดียว ซึ่งก็แยกส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้ง และก็ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ขนาดของเตียงนะคะก็ 6 ฟุตค่ะ และก็ยังมีตู้ built-in เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยค่ะ ถือว่าเยอะทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีโต๊ะทำงาน ซึ่งหันออกไปทางทิศเหนือนะคะ และถัดมานะคะ ห้องชุดห้องนี้มีระเบียงด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะออกมารับลมหรือว่าชื่นชมความเขียวของต้นไม้ได้ด้วยค่ะ ห้องชุดห้องนี้อยู่ชั้น 2 ค่ะ และระเบียงหันไปทางทิศเหนือ ดังนั้นจะมีลมโกรกตลอดวัน แล้วก็ห้องก็จะเย็นกว่าห้องชุดอื่นๆที่หันไปทางทิศใต้ค่ะ คอนโดดอยปิงมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และที่จอดรถก็กว้างขวางทีเดียวค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าชมห้องชุด หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรหานุ่นได้ที่เบอร์นี้เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยค่ะ นุ่นขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมวิดีโอเป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเราค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ